หญิงคนหนึ่งแต่งงานมาสิบปีแต่ไม่เคยยอมให้สามีแต่ต้องตัวเธอเพียงเพราะเธอเห็นว่าสามีไร้ความสามารถแต่สิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดคือสามีของเธอคือผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกที่ซ่อนตัวต,วตนเพียงเพื่อความรักโดยใช้ชีวิตเป็นพ่อบ้านอยู่ในบ้านจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้พบชุดนอนสุดเซ็กซี่ในห้องนอนตอนแรกคิดว่าเป็นของขวัญจากภรรยาแต่กลับพบรอยจูบบนคอของเธอพร้อมทั้งยังพบรูปภาพกับชายอื่นเมื่อเขานำหลักฐานทั้งหมดมาตำหนิภรรยาด้วยความโกรธแต่สิ่งที่ได้รับกลบคือ การถูกภรรยาและชู้ร่วมกันขับออกจากบ้านแม้แต่ลูกๆที่เขารักและดูแลอย่างดีกลับพูดจาหย,ยิดหยามเขาณวินาทีนี้เขาตัดสินใจไม่ทนอีกต่อไปโดยตั้งใจจะเปิดเผย,ยตัวตนผู้รำ่ำรวยที่สุดในงานเลี้ยงวันถัดไปท่านประธานมาแล้ว ชายคนนี้นี่มันชุดแบรนด์เนมของฟงเซ่เป็นสุสานตานไม่ขายกนทั่วไปอย่าบอกนะว่าเขาคือประธานบร์ดทที่รวยที่สุดที่เขานลือกกัน20ปีมาแล้วพนักง,งานในโรงงานมีแต่หน้าใหม่ๆทั้งนั้นเลยเพราะเป็นประธานบริษัทที่รวยที่สุด <c oughs> จะเป็นไปได้อย่างไงแค,แค,แค่แค่เกาเจีาเ้เฉียงผู้ชายเส้นให้ที่เกาผู้หญิงไปวันๆฉันอยู่กินกับเขามาตั้งหลายปีเขาไม่ได้มย่ายแค่ไหนคือว่าฉันไม่รู้หรอทไมไปได้อะอะไรแบบนี้คุณนะหรอคุณเนี่ยมันน้าด้านสุดๆเลยนะ ยังกาหน้าหนามาถึงงานเลี้ยบริษัทอีกนึกหรือว,ว่าทําแบบนี้จะเปลี่ยนใจกับไปหาแกเลิกฝันลมๆแรงๆได้แล้วใครบอกว่าฉันมาหาเธอฉันมาร่วมงานเลี้ยงบริษัทคิดว่าแค่ชาชุดสูทก็จะปลอมเป็นท่านประธานได้เหรอจะบอกอะไรให้นะสังคมชั้นสูงน่ะคุณไม่มีทาเัาถึงได้อย่าพยายามฝืนเลยเห็นเกตที่เรายังเป็นพ่อลูกกันอยู่บ้างฉันเตือนด้วยความหวังดีอีกสิบนาที พอออรงงานคุปัจจุบันกับประธานกรรมการบริษัทกำลังจะมามอบหนังสือแต่งตั้งให้แม่ฉันถ้าไม่อยากแก่กันหลกกันลาแล้วยังถูกคนอื่นหัวเราะเยาะขอแนะนำให้รีบใส่หัวไปซะนี่คือใบยาเซนซ่าเลือใส่หัวไปให้พ้นถ้าฉันได้เป็นผู้อนวยการเมื่อไหร่คุณกับฉันก็มาอยู่คนละโลกอย่าหวังมาเทียบฉันกับฉันลีมันลูกเธอนี่มันหน้าจริงๆเลยทั้งที่เธอเป็นฝ่ายนอกใจแต่กลับมาโยนความผิดให้ฉันแล้วให้ฉันออกไปตัวเปล่าแล้วทำไม หลายปีมินิเกมไม่เคยหาเงินได้สักแดนเดียวฉันตะ้องเป็นคนหาเลีเย้ยงแกทั้งหมดทำไมอย่าล้วคิดจะแบ่งสป,ปายไปอีกหระฝันไปเถอะนี่พวกเธอยังไม่รู้ตัวเหรอว่าทั้งแกแกทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกแกมีฉันเป็นคนให้ทั้งหมด <c oughs> ถ้าไม่มีฉัน <c oughs> พวกแกก็ไม่มีอะไรเลย <c oughs> โธ่เอ๋ยอย่ามาพูดจาโอ้อวดหน่อยเลยเงินทุกบาททุกสต,ตางค์ในบ้านก็เป็นเงินที่แม่ฉันหามาอย่างยากลำบากทั้งนั้นคุณเลิกเอาดีเข้าตัวได้แล้ว ฉันจะให้พวกเธอได้ตามที่ต้องการเดี๋ยวจุนเชวนะ์จะทำอะไรเซ็นชื่อในเอกสารนี้ด้วยนะเอกสารนี้ฉันเตรียมไว้นานแล้วฉันกับพี่สาวนะ่ะมี่งได้คนขี้แพ้อย่างแกมาเป็นพ่อตั้งนานแล้วรีบๆเซ็นซะเราจะได้ตัดขาดจากความเป็นพ่อลูกกันต่อไปฉันกับพี่สาวจะใช้น,นามสกุลหลินแกนะรีบๆเซ็นไปซะ ต่อไปนี้ฉันจะใช้นามสกุลหลินชื่อหลินซานสานโหฟังดูดีกว่าเก่าสานซานเป็นไหนไหนอาหลินต่อไปถ้าอาแต่งงานกับแม่ผมผมกับพี่สาวก็จะเป็นลูกชายกับลูกสาวของอาแล้วพวกเราจะดูแลลงอย่างดีเลยเราสอบเข้ามาหาลัยได้แล้วพอดูหน่อยเก่งมากๆเลยพ่อครับแล้พวพอผมเรียนจบแล้วผมจะดูแลพ่ออย่างดีเลยหนูก็จะดูแลพ่ออย่างดีเหมือนกันค่ะพูดจริงนะพ่อจะรอให้ลูกทั้งสองคนมาดูแล ลิ้นเจีย๋ยสันๆเกินไปแล้วนะนี่มันประจานพ่อกลางที่สาธารณะชัดๆแต่จะว่าไปแล้วนะเราเกา่าคุณเป็นพ่อที่ล้มเหลวเส้นดีฮะดูสิลูกแท้ๆของคุณยังไม่อยากจะเฉียดเข้าใกล้เลยดีฉันทุ่มเทเลยพวกแกมาค่อนชีวิตแต่กลับได้ลูกอากตันยูอย่่งพวกแกสองคนในี่เมื่อพวกแกไม่เห็นหัวฉันเป็นพ่อถ้าอย่างนั้นต่อไปนี้ฉันกับพวกแกไม่ต้องมาเป็นพ่อลูกกันอีก คุณเก่าคะหลือมึนลูกผู้สมัชินตำแหน่งผู้่ำนในคารมาถึงงานเลี้ยงแล้วคะ่ะไม่ต้องรีบให้พวกนั้นรอไปก่อนหลีม่มึงลูกคืนนี้ฉันจะเอาคืนพวกแกความอัปยช์ที่พวกแกทำกับพี่ชายฉันจะเอาคืนให้สาสมหลีม่มึงลูกเกาสันซเกาจุนเจีย พวกแกเป็นคนทำลายความผูกพันที่ฉันมีต่อพวกแกไม่เหลือชิ้นดีต่อไปนี้ไม่ว่าพวกแกจะเจออะไรก็ตามก็เป็นผลจากการกระทาของพวกแกอย่ามาพูดขู่ให้กลัวหน่อยเลยแม่ฉันกําลังจะได้รับการแต่งตั้งจากประธานกับผู้อำนวยการแกตัางหากไม่มีแม่ฉันระวังจะต้องไปเป็นขอทานข้าถนนของตัวเองก่อนเถอะแม่ครับยินดีด้วยนะคะในที่สุดแม่ก็สมหวังกับคุณไอลินสักทีแม่ครับเราแม่ได้เป็นผู้อำนวยการโรงงานแล้วผมก็ก็จะเป็นคนชายใหญ่งองโรงงานดับหนึ่งสิ ทำไมพวกแกถึงได้มั่นใจนะักว่านั่นคือคําสั่งเลื่อนตาแหน่งไม่ใช่จดหมายไล่ออกนะทาไมพวกแกถึงได้มั่นใจนะักว่านั่นคือคําสั่งเลื่อนตาแหน่งไม่ใช่จดหมายไล่ออกนะเสียววี่พี่ต้องการให้เธอยกเลิกการเลื่อนตาแหน่งของหลี่เมิงลูกไล่หลี่เมิงลูกหลิงงป่าวินออกจากโรงงานและกระแบ่งการเข้าทํางานในวงการฉันดันพวกมันให้ไปอยู่จุดสูงสุดได้ฉันก็จะเหยียบพวกมันให้ตกลงมาเหมือนกัน ไล่ออกเหรอรู้ไหมว่างานรีบประจำปีวันนี้จะขึ้นมาทําไมอ่ะจะขึ้นมาก็เพื่อตลื่อนแหน่งให้แม่ฉันไงเห็นเห็นกันอยู่ยังไงแม่ก็ได้เลื่อนชัวไล่ออกเหรอเก่าจี้เฉียงหลังจากหย่าแล้วแกต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้นะหางานหาการทําซะเลื่ําตัวนเป็นภาละคนอื่นมันน่าอายคนอื่นเขาเป็นหมาอย่ามาขวางทางคนเฮ้ นี่นี่มันเฮ้ยเราเกาสีสติไปแล้วตรงนำ้มัที่เซ็นของประธานบอร์ดถึงคุณสองคนจะอยากกันแล้วแต่เขาก็เป็นอดีตสามีคุณเบื้องโบตันนีลงมาคุณก็ต้องสวยไปด้วยเขาพยายามขัดขวางไม่คนาได้เลื่อนขั้นเฮ้เกาเจีเจียยแกทำอะไรลงไปก็เซ็นชื่อไงฉันบอกแล้วนี่ว่าฉันมาร่วมงานเลี้ยงถุยมิจโกหกอีก กาเธอญก็ไม่มีสักใบอย่างหน้าด้านมางานเลยง <percentage S 2> <ห>อีกเหรออ๋อฉันรู้แล้วแต่จงใจมาตอนนี้เพื่อกวัวราสาทฉันแก้แค้นใช่ไหมรีบใส่หัวไปเลยนะใส่หัวไปปล่อยมือหลีมือลูก <ül tweak> เพราเคยเป็นสามีภรรยากันที่ฉันยอมเธอทุกอย่างก็เพราะฉันให้เกียรติและรักเธอแต่ตอนนี้เราอยาาก,กันแล้วเธอไม่มีสิทธิ์มาลงไม้ลงมือๆๆ เอาเจือเขียงนี่แกรู้ตัวไหมว่าเซนที่ตรงไหนนี่มันที่เซนที่ของประธานบอดนะแกจะช้ครวบควเราซวยกันหมดไปเถอะพี่ชายฉันน่าจะถึงงานแล้วมั้งฉันไม่เห็นว่าเซนตรงนี้จะมีปัญหาอะไรเพราะว่าที่ตรงนี้มาเตรียมไว้ฉันเซนอยู่แล้วเฮ้ย hey! เจ้าเฉียนแกเสียชติไปแล้ว,วไงลู่ลูไอ้แกจะบอกให้นะท่านประธานกับผู้อำนวยการจะมาถึงแล้วเฉียนดับหนึ่งในอันเฉินก่อขึ้นมาแกกับฉันก็ไม่อยู่แกอยากตายฉันไม่ห้ามแต่อย่าเล่าข้อรัวฉันไปตายด้วยเ<ๆ>จ้าจื้อเฉียงนี่คุณจะทำลายลู่ลูหรืองไงแม่นี่มันลบไม่ออกหรือว่าผมต้องหมดสิทธิ์เป็นโคนชาันาแล้วจริงๆอ่ะถ้ากิดเรื่องตอนไหนของฉันต้องปฏิกราะแกฉันไม่ไว้เปิดแกไว้นะเอ้ยเอาบอลมาอะไรกัน เดี๋ยวถ้าประธานกับผู้มนวยการรงงานก็มาแล้วนะครับมาได้จังหวะพอดีเลยครับไอคนได้ประโยชน์คนนั้นกล้าเซ็นชื่อตรงที่ของประธานบอร์ดนี่มันจงใจจะหาเรื่องประธานจชัดนะครับต้องสั่งสอนมันให้หนักเลยนะครับวาไงนะกล้าลบดูท่านประธานไอ้ง่ที่ไหนที่จะเป็นคนสั่งสอนมันเองจะสั่งสอนฉันเหรอผัดแหกตาดูให้จชัด พวกฉันเป็นใครแกกล้ามากนะที่เซ็นชื่อแกกับที่ท่านปบริหารบอดเซ็นตรงนี้ฮะถ้าไม่อยากตายก็เลี้ยงอ้ารไม่อย่างนั้นฉีกเลยงานแกดูกนี่แกไม่รู้จักฉันหรอเ่สายงได้แล้วเก่าจี้เถียงน้นชาชายเขาเป่าเหมือนไปถึงผู้จัดจาก,การฝ่ายบุครองของโรงงานเขาทำางานที่นี่มาสียกว่าปีอยู่นาอกว่าฉันอีกแล้วแกเป็นใครที่ว่าคุณหลินจะต้องรู้จักกับแกไอ้แก เราเล่นละครตบตาได้แล้วยิ่งทําก็ยิ่งดูน่าสมเพชดิฉันเขมไปได้ไหมอ่ะมีหน้าเหรอเขาเพิ่งทํางานได้สิบกว่าปีฉันออกจากโรงงานไปเมื่อ20ปีก่อนแกไม่รู้จักฉันก็ไม่แปลกแกลักแสดงได้แล้วคุณหลินคะเขาก็คือพ่อที่เป็นภารายของฉันเองคะ่ะนี่ตกลดไปแล้วคิดว่าตัวเองเป็นประธานบริษัทที่หายตัวไปเมื่อ20ปีก่อนเรื่ไล่เขาไปเถอคะค่ะคุณหลินผมขอเตือนให้คุณคิดให้ดี ท้าประธานเศรษฐีถึงรับคนนั้นหายตัวไปจากโรงงานยี่สิบกว่าปีที่แล้วฉันไม่เคยเห็นหน้าหรือว่าจะเป็นตัวจริงนี่นะครับอย่าหลงเชื่อเขานะครับเขานะ่ะเป็นแค่อดีตสามีของเมืองลู่ที่เขามาที่นี่ก็เพราะตั้งใจจะมาก่อกวนและขัดขวางการได้รับตำแหน่งของเมืองลู่เมืองลู่คนที่น้ารู้จัก ทุกคนในที่นี้ก็รู้ดีว่าอีกเดียวในการประชุมใหญ่ท่านประธานกับพวกในการโรงงานจะต่งตั้งให้เธอขึ้นเป็นผู้อำนการคนใหม่พอพวกเขาสองคนมาถึงผมจะให้เมึงลูกพูดถึงน้าดีๆต่อหน้าพวกเขาสองคนไม่แน่ว่าก่อนหน้าจะเกษียณอาจจะได้เลื่อนขั้นบ้างก็ได้คุณก็คือลิมนมึงลู่คุลี่คุณลินรีบได่เขาออกไปเถอะค่ะอย่าให้เรื่องส่วนตัวของฉัน มาทำให้งาประจำปีต้องเสียเลยได้เลยเดี๋ยวฉันจัการให้แด้ก็ได้มาลากตัวอ้นี่ออกมาเดี๋ยวนี้ฉันเป็นประธานบอร์ดบริหารพวกแกนะแกนี่มันยังได้แอบอ้างเป็นประธานบอร์ดอีก e. ทุยฉันเป็นตัวจริงหรือไม่แกโทรหาผู้อำนวยการโรงงานแกคุณเกาอี้เดี๋ยวก็จะรู้เลย แกเป็นใครมาจากไหนถึงมาสั่งให้ฉันถวายภูมำนวยการผูมำนวยการบอกว่าคืนนี้มีงานเลี้ยงต้อนรับกกลับมาของท่านประธานคนที่ไม่ได้รับเชิญก็ใส่หัวไปมดแต่แกไม่อยากตายก็ใส่หัวไปซะไม่อย่างนั้นฉัจะซ้อมแกก่อนแล้วใครจะไปเก่าจือเฉียงถ้าแกรู้ตัวก็รีบๆไปซะอย่ามาทําตัวเป็นปลิงคอยเกาะแม่ฉทนให้แม่ฉันลําบากใจเก่าจือเฉียงใบใหญ่แกก็เสร็จแล้วเราก็แยกแยะกันด้วยดีเธออย่ามาต่อยาฉันอีกได้ไหมต่อยาเธอเหรอ ลีมันลูกตอนนี้ฉันแค่มองเธอนะ่ะฉันก็ขยะขยแขยงแล้วฉันจะพูดอีกครั้งนี่มาโรงงานของฉันคนที่ต้องไปอ่ะคือพวกแก <c oughs> ลูกๆอย่าโมาโหเลยอย่าโมาโหอย่าโมโหนะอย่าไปถือสาคนพันนี้เลยเกาจื่อเฉียงแกพูดจากเกินไปแล้วนะอะไรก็ได้ลากตัวมันออกไปที <c oughs> แกจะทำอะไรอ่ะปล่อยฉันนะปล่อยปล่อยสิปล่อย <c oughs> เอาคืนมาเออนี่มันนาฬิกาพบที่แม่แก่หนังเดียวของแกให้ไว้สินนะหรือเมึ่ลูกฉันเตือนเธอแล้วนะนี่มันนาฬิกาของแม่ฉันเอาคืนมาเมื่อกี้แกยังปากจิงก,กับฉันอยู่เลยอยากได้เหรอได้สิคุกเข่าลงตบหน้าตัวเองสักร้อยทีแล้วบอกว่าฉันปิดไปแล้วฉันจะคืนให้ ทำไมไม่เต็มใจเหรอตอนที่ฉันโมโหฉันส,สั่งให้แกคุกเขา่าแกก็รีบกราบแทบาท,ทันทีแล้วทำไมตอนนี้แค่นริกาของแม่แกแกถึงกาลังเลหรีมั้างลูกอ,อย่าได้ใจให้มันมากนะในเมื่อแกไม่เต็มใจฉันก็จะโยนทิ้งไปตราที่ฉันเห็นหน้านางแกน่นี่ก็อารมณ์เสียทุกทีเฮ้ยอย่า <laughs> ถ้าแบบนั้นก็คุกเขา่าสามสองหนึ่ง แม่ครับต่อไปนี้ถ้าผมไม่ได้อยู่กับแม่ก็ให้นาฬิกาพกเรือนนี้เป็นตัวแทนผมคอยอยู่เป็นเพื่อนแม่ได้ต่อไปทําแม่ไม่อยู่แล้วลูกดูนาฬิกาพกเรือนนี้ก็เหมือนแม่อย่างอยู่ข้างๆลูกนะก็ได้ฉันจะคุกเขา เจ้เทียงผ่านมาตั้งกี่ปีแล้วแกก็ยังไม่เปลี่ยนไปเลยนะฉันสั่งให้แกคุกเข่าแกก็ทำเหมือนกับหม่อมเชื่อตัวหนึ่งคือนาฬิกาพกมาให้ฉันเก่าเจ้าเทียงแกรู้ไหมหลายปีมานี้น่าจะฉันจะเบื่อแกที่แกมันไรประโยชน์ฉันยิ่งเบื่ออะไรตัวแกอีกฉันเบื่อที่สุดเลยเวลาแกพับเพ้อที่แกนางเดียวนั่นแกจะลองอยู่แล้วยิ่งจะเสือกท่องหยแกทุกวันทุกวันโทรศัพท์สิ่งได้ปวดหัวไปหมดเออจริงสิแกรลืมว่าทำไมแม่แกถึงได้ตายไป ก็พบว่าสายสุดท้ายที่เขาคุยเก็บแก่ัเป็นคนตัดสายที่เอง,เอง,องก๋ยวฉันกลับมานะนาฬิกาพกเรือนนี่ยก็จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่แม่แกให้ไว้ดูต่างนะอยากได้ละไมว้ชาดาต้องไปบายเถอะอย่านะ

พวกแกกล้าดียังไงใครใชให้พวกแกทำแบบนี้